นายฟ้ามาเฟียตอนที่สี่สิบห้า พิมพาโกรธมากสามหนุ่มจ้องมองเธอในขณะที่เธอยืนต่อหน้า กำนันช้างแอบไปหาปั้นไปพบลูกชายโดยที่ไม่บอกเธอ และยิ่งมากไปกว่านั้นมีคนบุกเข้ามาที่บ้านและไม่ประสงค์ดี กำนันช้างถึงกับเถียงไม่ออกจ้องมองเธอตาปิ๊บปิ๊บ พอๆกับถูและกระจาลึก ว่ายังไงพี่กำนัน ต่อไปเนี้ยห้ามไปหาเล้งอีกไม่งั้นน่ะถ้าไอ้พวกนั้นรู้เข้าอ่ะเล้งตายแน่ พี่กำนันก็เหมือนกันทำไมไม่รู้จักคิด ถ้าลูกเป็นอะไรไปอ่ะจะทำยังไง ขอโทษจ้ะ ขอโทษแล้วมาได้อะไรขึ้นมากำนัน ถ้าไอ้เล้งมันตายอ่ะกำนันจะตามไปขอโทษมันเหรอ จะให้ฉันทำยังไงก็ฉันคิดถึงมันแล้วก็จะเอาของไปให้มัน ไม่ได้เจอกันตั้งนานลูกฉันทั้งคน เอาละเอาละกำนันไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกครั้งนี้ฉันจะถือว่ากำนัน ทำพลาดแล้วเป็นบทเรียนแล้วกันถ้าอย่างนั้นก็อย่าทำอีก ถ้ากำนันจะทำอะไรต้องรายงานฉัน ฮะนี่เธอเป็นเมียฉันหรือไงทำไมฉันต้องบอกเธอทุกอย่างพี่กำนัน เออก็ได้ จารึกกับทูถึงกับมองหน้ากัน นี่ พ่อกำนัน เจ๊พาเนี่ยตกลงมาเป็นเอ่อผู้อาศัยหรือว่ามาเป็นแม่กันแน่เนี่ย แกสองคนหยุดพูดแค่นี้ยังหูช้าไม่พออีกหรือไง กำนันช้างกระซิบกระซาบกับลูกน้องของลูกชาย เอาละ แยกย้ายกันไปนอนได้แล้ว จารึกเออเออค่ะครับเจ๊พา เราไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่เป็นไรครับแค่ตกใจนิดหน่อย ไม่คิดว่างานนี้จะเล่นของหนักพกปืนกันด้วย มันก็ต้องมีอยู่แล้ว เราสองคนอยู่ที่บ้านก็ต้องระวังตัว ถ้ามีอะไรก็โทรเรียกเจ๊เจ๊จะมาให้เร็วที่สุด มาไวกว่าคนแถวนี้ ทำไมล่ะฉันก็แค่ กำนันแหละตัวดี โอ้ยฉันไปนอนดีกว่าขืนอยู่ไปฉันก็โดนด่าอีก กำนันช้างเดินเลี่ยงไปแล้วสองหนุ่มก็แยกตัวไปเช่นกัน พิมพาคิดว่าพวกนั้นคงรู้ว่าเล้งยังไม่ตายแน่ๆไม่งั้นไม่ส่งคนมาสอดแนมขนาดนี้ เธอรู้สึกกังวลเป็นห่วงช้างอันดับแรก เพราะเขาคือเป้าหมายแรกที่จะนำพาไปถึงเล้งเธอรู้สึกกังวลใจ ต่อให้เธอเก่งกล้าแค่ไหน ถ้ามันมากันเยอะกว่าที่เธอจะรับมือได้เธอก็ไม่แน่ใจ ว่าเธอจะปกป้องทุกคนได้หรือเปล่าแต่เธอก็จะทำให้ดีที่สุด หวังว่าคงไม่เกิดเรื่องร้ายๆส่วนทางปั้นเข้ามาหาฟ้าคามถึงที่บ้าน เบนจามินได้เจอปั้นคราวนี้เขาได้เจอสักที สวัสดีคุณเบนจามิน ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะมาถึงที่นี่ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครับในเมื่อหลานของผมก็อยู่ที่นี่ มิน่าล่ะ คุณคงไม่ได้มาหาผมโดยตรงใช่ไหมครับ ใช่ผมมาหาฟ้าคาม ตามีอะไรหรือเปล่า ฉันจะมารับแก หา ปั้นมองกิริยาของหลานชาย ดูเหมือนว่า ท่าทางจะไม่อยากไปกับเขาซะนี่ แต่มันไม่ได้ เขากังวลใจ ถ้า มาเฟียที่ชื่อวัด เกิดไม่พอใจถ้าฟ้าคามเป็นลูกของซูรีจริงๆ มาเฟียคนนั้น ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับฟ้าคามเลยสักนิด บางที หมอนั่นอาจจะทำร้ายฟ้าคามก็ได้ เขาเป็นห่วง ยิ่งฟังเรื่องเล่าที่แจสมินบอกว่าที่สุรีทิ้งฟ้าคามไว้กับเขาตั้งแต่แบบเบาะในตอนนั้นก็เพราะหนีหมอนี่นี่เอง แล้วแต่ฟ้าคามถ้าฟ้าคามอยากไป ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ ฟ้าคามไปเก็บเสื้อผ้า ตา เองไม่อยากไปกับข้าหรอหรือว่าเองอยากอยู่กับเขา ถ้าเองอยู่กับเขาเองก็ควรตัดขาดจากข้าข้าจะไม่มาหาเองอีก พูดอะไรอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวฉันจะไปเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ฟ้าคามเหลือบมองเบนจามินก่อนที่จะขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า ตามด้วยเบนจามิน เขาก็ขึ้นไปเช่นกัน ปั้นได้แต่มองหลานชาย ฟ้าคามจะไปจริงๆหรอ ไม่คิดจะลากันสักหน่อย ก็ก็ฉันก็ต้องไปไง นายก็รู้ว่าฉันกับตามีกันแค่สองคน ถ้าตามารับฉันขนาดนี้ต้องมีเหตุผลแน่ฉันไม่อยากจะขัด แต่ฉันก็ไม่อยากจากนายเหมือนกันแต่มันจำเป็นนายคงไม่โกรธฉันนะ ไม่โกรธหรอกเพียงแต่ว่าน้อยใจ อะไรกัน พอตามาฉันก็หมดความสำคัญเลย ฉันใช่แฟนหรือเปล่า ใช่สิเบนจามินทำไมนายพูดอย่างนั้นล่ะ ฉันรักนายนะ ฟ้าคามพูดอย่างออดอ้อนกอดแขนเขาเขย่งปลายเท้าจูบที่คางของเขาแต่ไม่ได้ทำให้เบนจามินรู้สึกดีขึ้นมาเลย ฉันไปไม่นานหรอกแต่ฉันก็จะกลับมาหานาย ให้มันจริงอย่างนั้นเถอะ ไม่ใช่ไปอยู่กับตาแล้วจะลืมแฟน จะลืมได้ยังไงเล่าฉันรักนาย นายเองก็เหมือนกันจะเศร้าไปทำไมเล่าเราก็ยังโทรคุยกันได้ยังเห็นหน้ากันได้นี่ แต่มันไม่เหมือนกันไม่ได้กอดไม่ได้จูบ แหมตอนนี้นายจะจูบฉันนายก็จูบสิ ถ้าจะเก็บเสื้อผ้านานสักสองสามชั่วโมงคงไม่เป็นไรมั้ง ฮะ ได้สิ เบนจามิน ก็ไม่ได้ล่วงเกินน้องมากไปกว่าการจูบและกอดเท่านั้น ปั้นเองถึงขั้นผุดลุกผุดนั่งเขารอนานมากรอจนเกือบหลับและเห็นด่านชายเดินหน้าชื่นตาบานลงมา กว่าจะลงมาได้แถมยังเดินมากับแฟนคล้องแขนกันอีกนะ ท่าทางจะเป็นออกมาก หลงกันเหลือเกิน ตาฉันมาแล้วจ้า เอ้ยข้าคิดว่า ข้าเนี่ยเกือบจะเปลี่ยนใจมารับเองพรุ่งนี้แล้วก็ได้นี่ตาอย่างนั้นตาก็กลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เองจะบ้าเหรอข้าประชด ผมขอโทษครับที่ปล่อยให้คุณป้ารอนาน ไม่เป็นไร ไอ้ฟ้าคามต่างหากที่มันโอเอใช่ไหม ตาน่ะฉันไม่ได้โอเอซะหน่อยฉันก็ต้องสั่งเสียล่ำลากับแฟนหน่อยสิ เออ ข้าเข้าใจ เราคงต้องไปแล้ว ขอบคุณคุณเบนจามินมากนะครับที่ดูแลหลานของผม ถึงมันจะดื้อจะซน มีความคิดเพี้ยนๆไปบ้างคุณก็ยังอดทนกับมันได้ ผมไม่ได้อดทนครับผมชอบที่ฟ้าคามเป็นอย่างนี้ ฟ้าคามน่ารักนะครับ ไม่เห็นเป็นอย่างที่คุณบอกเลย เป็นไงล่ะตาฉันน่ารัก ไปได้แล้ว ข้าไปรอที่รถเลยวะดูเหมือนเองยังล่ำลากันไม่เสร็จ ปั้นพูดแล้วเดินไปรอที่รถ ทำให้เบนจามินเอง ดึงน้องเอาไว้ก่อน จะไปแล้ว ทำไมล่ะนายจะจูบอีกเหรอก็ได้นะ พอแล้วมั้งดูสิปากยังแดงอยู่เลย ฉันคงคิดถึงนายแน่ๆเหมือนกันแล้ว แล้วอะไร พูดมาสิ แล้วอย่านอกใจฉันเป็นอันขาด ถ้าจับได้ จับได้แล้วใช่ไหม จับได้แล้วควรทำยังไงดีนะเด็กดื้อต้องทำยังไง อ๋อฉันรู้แล้วแล้วฉัน คงจะดื้อแน่เลย ฟ้าคามอ๋ออ๋อไม่ได้ดื้อแบบนั้นฉันไม่มีทาง ไป ไปมองคนอื่นหรอกนะฉันมองนายคนเดียว นายก็เหมือนกันอย่าไปมองคนอื่นแล้วกันถ้าฉันจับได้นะฉันแหกอกนายแน่ อืม เบนจามินดึงฟ้าคามเข้ามากอดเขาคงไม่ได้พบเจ้าดื้อนี้อีกนาน ตาอะไร ขับให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะฉันอยากเจอเล้งและปิงแล้วอ่ะ เออข้าก็อยากจะไปให้ถึงไวๆแต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนตาม คนของเบนจามินหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ ไอ้ฟ้าอะไรเหรอตา เองกำลังตกอยู่ในอันตรายต้องระวังตัวให้มากๆมีหน้าล่ะตาถึงได้มารับฉัน คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับฉันอีกอะ หวังว่าไม่ใช่เรื่องของตานะ ไม่ใช่เรื่องของข้าเรื่องของเองล้วนๆเรื่องของฉันยังไงเหรอ ข้าบอกเองไม่ได้แหมความลับอีกแล้วกว่าฉันจะรู้ว่าตาเป็นใคร ฉันเนี่ยก็เกือบ เกือบอะไร ก็เกือบเป็นเมียเพื่อนตามแล้วไงในเลิฟอะไรนั่นนะแล้วคราวนี้ยังมาปิดฉันอีก ถ้าฉันโดนอะไรขึ้นมาหรือว่าตายเนี่ยตาจะทำไง เองจะตายไม่ได้ฟ้าเองก็เหมือนลูกของข้าข้าไม่ยอมให้เองตายหรอก ตาคนมันจะตายห้ามได้เหรอแล้วตาจะปกป้องฉันไปได้แค่ไหน ทำไมตาถึงได้ไม่ให้ฉันอยู่กับเบนจามินล่ะ ข้ารู้ว่าเองอยากอยู่กับเขาแต่เขาก็ปกป้องเองไม่ได้ ข้าไม่มั่นใจว่าเขาจะยอมเสียสละชีวิตแทนเองได้ แต่ข้าทำได้ ตาพูดอย่างเงี้ยฉันจะร้องไห้นะเองไม่ต้องมาซึ้ง ข้าก็พูดไปงั้นแหละเพราะเอาเข้าจริงๆบางทีข้าอาจจะเห็นแก่ตัวไม่ยอมตายเพื่อเองก็ได้ เพียงแต่ไม่อยากให้เองตาย อย่างมากเองก็เจ็บหนักแต่ก็ไม่ถึงขั้นตาย เอ๊ะยังไงเนี่ยเกือบจะร้องไห้อยู่แล้วเชียว เองไม่ต้องร้องข้าบอกเองแล้วไง ปั้นไม่อยากเห็นน้ำตาของฟ้าคาม ในชีวิตฟ้าคามร้องไห้ไม่กี่ครั้งตั้งแต่โตมา และที่สำคัญถ้าฟ้าคามรู้เรื่องของแม่แท้ๆจะเป็นยังไงนะ ขอให้สุรีไม่ใช่แม่ของฟ้าคามเถอะ แต่มันเป็นไปได้ยากมาก ดูเหมือนเธอจะเป็นแม่ฟ้าคามแน่ๆ จากที่แจสมินเล่าให้เขาฟัง ในตอนนี้มีคนตามเขา เขาไม่มั่นใจว่าเป็นคนของใครกันแน่ แต่ ถ้าเป็นคนของมาเฟียวัด หรือไม่ก็คนของสุรี มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น หรืออีกคนหนึ่งก็คือลูกเลี้ยงของสุรีก็คือโอดิน ตอนนี้เขากุ้มใจ กุ้มใจจริงๆ การที่เขาไปรับฟ้าคามที่บ้านของเบนจามินเป็นการเสี่ยง เพราะต้องมีคนเห็นเขาแน่ๆ ตา นี่เราจะไปไหนกันเหรอ เข้าโรงแรม ฮะ เราจะนอนโรงแรม ไหนว่าจะพา พาไปไม่ได้ เอ็งก็เห็นว่ามีคนตาม ข้านึกอยู่แล้วเชียว ว่าข้าไปรับเองต้องมีคนตามแน่ๆ ใครกันหรอ ข้าว่า มันมีหลายกลุ่ม ทั้งคนของไอ้เลิฟและโอดิน โอดินมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เขาก็ตามเองนะสิ ข้ารู้ว่าเจ้านั่นตามหาไอ้ปิงทั่วไปหมด แต่ข้าไม่ได้บอกไอ้ปิง หา ถ้างั้น หมอนั่นส่งคนมาตามฉันก็เพราะว่าอยากเจอปิงอย่างนั้นหรอ หมอนี่มันชั่วจริงๆเลย จะมั่นกับคนอื่นแท้ๆยังจะล้างไอ้ปิงให้เสียใจอีกอะเออ นั่นมันเรื่องของเขาปะวะ แต่เองอาจจะซวยด้วย ถ้าไอโอดินมันจับเองได้ เองตายแน่ๆ ไอหมอนั่นแม่งโคตรโหด ฉันรู้ตา ตอนนั้นฉันก็เกือบเดี้ยง ถ้าเบนจามินไม่ช่วยก็คงแย่ ถ้างั้นเองก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยละกัน ข้าสั่งเองต้องทำตามทุกอย่าง ตา ยังไงอะงานนี้เราก็ต้องมี เอ่อ โลดโผนกันบ้างนะ หมายความว่าไงตา ก็แกล้งทำมันเข้าโรงแรม แล้วเราก็จะออก ออกยังไงอะก็ต้องแอบแรงวิ่งกันนะสิ ฮะ ตา แล้วเสื้อผ้านี่ล่ะ ถ้าลำพังฉันวิ่งก็พอไหวนะ แต่ถ้าหอบเสื้อผ้าวิ่งคงไม่ไหว ก็ทิ้งมันไว้สิ ไปหาเอาใหม่ ปั้นพาหลานชายเดี๋ยวเข้าโรงแรม เช็คอิน เพื่อเข้าพัก แต่ทั้งสองคนกลับไม่ได้อยู่ที่นั่น หน้าห้อง ดูเหมือนว่าจะมีคนด้อมๆมองๆเดินผ่านไป มันมีอยู่หลายกลุ่มจริงๆ ตาจริงๆอย่างที่ตาว่าแน่ๆ แล้วจะออกยังไง ปีน ฮะ ปีนตรงไหนอะนี่ไง ระเบียง เออ มันคงคิดไม่ถึงแน่ สองตาหลานปีนระเบียง ไปจันอีกห้องหนึ่งที่มันว่าง แล้วออกจากห้องนั้น และเดินทางด้วยเท้า โห เหนื่อยจังเลยตา นี่เองไม่ได้ออกกำลังเลยใช่ไหมเนี่ย อยู่กับเบนจามิน อยู่ดีกินดี ก็ใช่อะดี แต่ด้วยที่ความที่ปั้นเองก็รู้ว่าฟ้าคามก็บ่นไปอย่างนั้น สองคนตาหลานลัดเลาะ จนกระทั่ง เรียกรถคันหนึ่ง ก่อนที่จะไปที่รีสอร์ทเพื่อพักเอาแรง ตอนนี้เขายังไม่ไว้ใจและกลับไปยังที่พักของตนเองได้ ก็คือบ้านที่เล้งกับปิงอยู่ ทางด้านปิงกับเล้งก็นั่งดื่มกัน ตอนนี้ปิงดูเหมือนว่าจะขาดสุราไม่ได้ ไอ้ปิงค่อยๆหน่อยดิ ดื่มเยอะไปแล้วเนี่ย ถ้าตะปั้นมาแล้วเหล้าแกหมดจะทำยังไง จะทำยังไง ก็ฉันเสียใจนี่หว่า แกจะให้ฉันทำไงวะ คนมันอกหักอะ วันสองวันมันทำได้หรอ แกก็อย่าร้องไห้มากนักสิ ฉันเห็นแล้วสงสารแกนี่หว่า ถ้างั้นแกก็ดื่มดื่มไป ฉันยอมให้แกดื่มแล้ว ดื่มให้หมดเลย ดีมาก พี่เล้งดีมาก ปิ้งดื่ม ดื่มจนกระทั่งหมดสติ ตัวถลายจากที่นั่งอยู่โซฟาก็ไปนอนกองอยู่กับพื้น เล้งเห็นแล้วก็ส่ายหัว แต่ตัวเองก็เมาเหมือนกัน ในตอนนั้นเลิฟและคนของเขาบุกเข้ามาที่นี่ เขารู้เพราะคนของเขาตามกำนันช้าง จนรู้ที่ซ่อน รอจังหวะที่ปั้นออกจากบ้านแล้วบุกเข้ามา ในตอนนี้เขาลัง กำลังเข้าไปในตัวบ้าน ทันทีที่เขาเห็นเล้งก็พุ่งเข้าหา แต่เสียงปืนก็ดังขึ้นซะก่อน เขาหันไปมองทางปืนก็เห็นว่าลูกน้องเขาถูกยิง และนั่นก็คือไอ้ก๊อต ก๊อตมาพร้อมกับดาชา ในตอนนั้นเขาจำเป็นต้องหลบ สั่งให้ลูกน้องลุย ดาชาจะเห็นเขาไม่ได้ ไอ้ก๊อตมันต้องแอบตามลูกน้องเขาแน่ บางทีมันอาจจะรู้ เจ็บใจจริงๆ ไม่น่าล่ะ มันถึงหายตัวไปบ่อยๆ ก๊อตคว้าแขนของเล้ง ลุกขึ้น ใครอะลุกขึ้น จะโดนจับแล้ว ลุกขึ้น ฮะ นายนี่เอง มา มาดื่มกัน ไม่ ต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไป ไปด้วยกัน ไปไหนอะนายก๊อต ก๊อตอดยิ้มไม่ได้ ต่อให้เล้งเมา ก็ยังจำเขาได้ แค่นี้ก็ชื่นใจที่เสี่ยงชีวิตมาช่วย เขาปะทะกับคนของเลิฟ เขาจะยอมให้เล้งไปตกอยู่ในมือของเลิฟไม่ได้ ไอ้เลิฟมันกลับเป็นหัวหน้าองค์กรแน่ๆ และอีกข้อหนึ่งเขาก็ไม่ไว้ใจมัน พอเขารู้เรื่องของเล้งเข้า เขาก็รีบบอกดาชาให้ตามมา แล้วก็ทันจริงๆ เขาแปลกใจ ถ้ามันไม่ได้ประสงค์ร้าย ทำไมมันถึงต้องปิดบังและหลบหน้าดาชา ในตอนนี้มันไม่ควรยิงปืนปะทะซะด้วยซ้ำ เขารู้เรื่องนี้ก่อนที่จะแจ้งกับเจ้านายล่วงหน้ามาก่อน มาช่วยได้ทัน ก่อนที่เล้งจะอยู่ในมือของเลิฟ ตอนนี้เจ้านายของเขา อุ้มเล้งไปที่รถ เขาปะทะ เสียงปืนสนั่นหวั่นไหว โดยที่ไม่มีใครทันสังเกตเห็นว่าปิง เมาแล้วฟุบหลับอยู่ที่พื้นน้องจึงไม่ได้รับอันตรายและเล้งเองก็เมาทำให้ทุกคนไม่ได้ช่วยปิงออกมา เล้งถูกอุ้ม จนมาถึงที่รถ พอขึ้นรถได้โฮมนั่งอยู่บนนั้นแล้วออกรถไอ้โฮม ขอบใจที่แกมาทันครับนาย เขาจะมาไม่ทันได้ยังไงเมื่อเขารู้ว่า เล้งอยู่ที่ไหน รถขับออกไปอย่างรวดเร็วตามด้วยรถของก๊อตกับชวนที่ขับตามไปติดๆเลิฟเจ็บใจมากคราวนี้เขาไม่ได้หน้าแถมยังเสียตำแหน่ง หัวหน้าขององค์กรอีกด้วย ตามไหมครับคุณเลิฟไม่ต้องตามทำไมล่ะครับนั่นมันเฮ้ จะตามทำไมวะไม่มีหวังแล้วดีไม่ดีอ่ะคุณดาชาจะเห็นฉัน แล้วเอาไงต่อครับคราวนี้เราก็พลาดไม่พลาดหรอก ยังมีอีก คราวนี้ เราอ่ะจะได้เงินถุงเงินถังเลยนะ อะไรกันครับผมไม่เข้าใจที่คุณเลิฟพูด นั่นไง มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยคุณเลิฟ ก็ใช่น่ะสิ ไปเอาตัวมันมา ปิงไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังได้รับอันตรายเขาถูกอุ้ม เลิฟจะได้เงินจาก ทั้งสรัญญาแล้วก็อเมเรีย เงินจำนวนมากถ้าปิงตายหรือหายไป เจ้านายครับ เออเด็กคนนี้ นี่แหละคนที่คุณสรัญญาต้องการฆ่า โอ้โห ก็น่ารักดีนะครับ แต่ก็ทำไมต้องอิจฉาเด็กคนนี้ด้วยล่ะครับ ก็เพราะไอโอดินมันเสน่ห์แรงละมั้ง ได้ทำให้เจ้าเด็กนี่ พลอยซวยไปด้วย แล้วคุณอเมเลียล่ะครับ ก็บอกแล้วว่าหมอนั่นเสน่ห์แรง แต่เด็กคนนี้ ก็หน้าตาธรรมดานี่ครับ ไม่เห็นสู้อะไรพวกเธอได้ สู้อะไรพวกเธอไม่ได้ก็จริงทั้งหน้าตาทั้งฐานะ แต่มันผิดที่ว่า ไอโอดินมันชอบไอเด็กปิงนี่ต่างหากล่ะ เลิฟยิ้มที่มุมปากบางทีปิงอาจจะทำให้ฟ้าคามกลับมาอยู่กับเขาเขาจะได้ทั้งเงินทั้งความรัก การที่เขาจะฆ่าปิงมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ ถ้าเขาคิดจะฆ่าต้องคิดให้ดี เพราะโอดินยังคงตามหาปิง หากรู้ว่าตายเพราะเขาแล้วก็ คราวนี้ ได้ไปกันใหญ่อย่างน้อยๆเด็กปิงตายก็ต้องไม่ใช่เกิดจากฝีมือเขา